ค่ะพี่น้อง ผักบุ้งที่แม่น้อยตุดเอาแต่ยอดเพิ่นไปผัดนะคะ ก็เหลือแต่อันนี้ก้านเพิ่นนะคะ ก็แบบนี้นะคะแม่น้อยจะแช่แช่น้ำไว้อย่างนี้นะคะเพราะว่าใช้เวลาโดนบันไดนะคะว่า รากมันจะขึ้นเฮาค่อยมาลุ้นมาเบิ่งกันค่ะ อันนี้นะคะแม่น้อยเริ่มแช่ลงไปแล้วนะคะ ก็บ่รู้ว่าเพิ่นจะเป็น เพิ่นจะเป็นให้แม่น้อยบ่นะคะ ค่อยมาเบิ่งมาลุ้นกันเด้อค่ะ ค่ะมื้อที่สองค่ะทุกคนฮากเพิ่น เริ่มออกมาค่ะ เริ่มเห็นฮากเพิ่นทะแยง ทะแยงมุมเป็นจอๆมาค่ะ แต่ว่าข้างล่างล่าสุดเพิ่นก็เริ่มสิแบบว่า เน่านิดๆนะคะแม่น้อยก็สิมาตัดฮากเพิ่นออกเปลี่ยนน้ำนะคะ เห็นบ่คะฮากเพิ่นกำลังทะแยงมุมให้ ก็สิมีผลสิได้กินอยู่ค่ะเฮามาเบิ่ง ผักบุ้งเฮาค่ะได้มื้อที่สี่นะคะว่ารากเพิ่นจะออกหลายปานใดนะคะโอ้แม่น้อยขอโทษค่ะแม่น้อยซื้อ อ่า รากเพิ่นค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะเพิ่นออกยาวค่ะสี่มือค่ะพี่น้อง สี่มือค่ะเพิ่นออกได้แบบสุดยอดแฮงค่ะ เบิ่งแน่ค่ะ แล้วทีนี้แม่น้อยสิเอาเพิ่นมาลงดินนะคะเนาะ ลงดินแล้วก็สิเอาเพิ่นไว้เก็บในบ้านคือเก่าค่ะเพราะว่า ก็สิได้กินเพิ่น นิดๆหน่อยๆได้แม่น้อยบ่แน่ใจว่าสิปลูกแบบใดนะคะ มาลุ้นกันค่ะ มาลงดินซอยกันเป็นหมู่แม่น้อยค่ะเพิ่นสี่มือนะคะเบิ่งแน่ค่ะสี่มือ แม่น้อยดีใจแม่น้อยน่าจะได้มาก่อน ก่อนหน้าก่อนซัมเมอร์นะคะเนาะจะได้ปลูกกินเนาะช่วงซัมเมอร์จะได้กินตลอดปีนะคะ บังเอิญว่าได้มาช่วงซัมเมอร์ไปหมดแล้วค่ะ ก็ต้องปลูกในบ้านนะคะ เราก็คิดว่าสิ ปลูกเพิ่นวิธีนี้เนาะค่ะ แต่บังเอิญแม่น้อยเอาไว้หลายหน่อยนึง ตัวเพิ่นฮากบ่ออกก็มีค่ะ แม่น้อยก็จะเอาแต่ตัวเพิ่นที่เพิ่นฮากออกนะคะ ปลูกแบบนี้นะคะเพื่อได้กิน เพื่อได้กินค่ะพี่น้อง บ่ได้กินหลายก็ได้กินหน่อยก็ยังไข่กว่าเนาะค่ะ นี่ค่ะ สามีเห็นก็สิหัวขวนอีกทีละค่ะ จี้กันเนาะค่ะจี้กันอยู่ค่ะเพราะว่า แม่น้อยพยายามสิบ่เอาเพิ่น เขาเอาเอากระถางกระถางผักเข้าบ้านหลายค่ะ แบบนี้ค่ะแค่นี้ก็พอนะคะ ส่วนที่เหลือแม่น้อยก็จะเอาใส่กับพวกกระถางบักพริกค่ะ แล้วก็จะเอาดินกบนะคะ กบเพิ่นค่ะ ดินนี่เพิ่งซื้อมาใหม่ค่ะ ก็ มั่นใจว่า <laughs> ลูก <laughs> ผู้บ่าวกวน มั่นใจอยู่ค่ะว่าคือสิบ่มีแมลงแมลงนะคะฝนตกฝนกำลังตกค่ะ ฝนเริ่มตกค่ะพี่น้อง ว่าคือสิบ่มีแมลงออกมาเนาะค่ะ นี่ค่ะ มันก็สิปลูกแบบนี้นะคะแบบง่ายๆนะคะปลูกง่ายๆ ปลูกพ่อได้กินค่ะพี่น้องพ่อบ่ต้องซื้อเพิ่นค่ะ ซื้อเพิ่นแล้วก็แพงเนาะค่ะเนาะโอ้ยผู้บ่าวซอยค่ะ ซอยค่ะผู้ซอยผู้ซอย ครับครับครับฝนตกค่ะพี่น้อง หืมอะไรลูกเอาใส่ใส่นี่ลูกเอาใส่นี่เร็ว เอาทิมเอาใส่เอาใส่ เออนั่นแหละ ปลูกผักบุ้งนะแม่นะลูกเนาะ โอ้คนเก่ง คนเก่งปลูกผักบุ้งนะแม่เนาะ เออใส่ใส่ใส่ เออใส่ลูกใส่ เออเอาใส่นี่เอาใส่นี่เออเอาดินกบ ดินกบ อ่า <laughs> อืมใส่นี่เอาใส่นี่ เออนั่นแหละเก่งเว้ยเก่งเก่ง เก่งเว้ยคนเก่งคนเก่ง ฮะฮะใส่นี้ใส่นี้เออใส่นี้ เออนั่นแหละเก่งเว้ยอะไรไม่บีบจมูกแม่อบอบอบ อบอบ อบอบ อะไรเหรอ อ้าว เออใช้นี่ อ่า ครับผม อือฮึ yes เอาใส่ลูกใส่ เออนั่นแหละ ใส่เออใส่ เออเอาใส่นี่เออ ใส่ เออเก่งลูกเก่งเก่งเว้ย เล่นให้หน่อยกับลูกค่ะพี่น้องเอ้ยครับครับใส่นี่ใส่นี่ลูกใส่ เออเก่งเว้ย โอ้โอ้โอ้ตายตายตาย ครับเอาใส่ลูกใส่เออใส่นี้ใส่นี้ ใส่นี้ ใส่นี้ ใส่เร็ว เอาลง เอาดินใส่นี้เออคนเก่งคนเก่ง เออ เออเพิ่นเอิญบอกบอกอายเพิ่นค่ะพี่น้อง บอกอายเพิ่น บอกอายจอนบ่ลูกวุ้สิเครื่องบิน โอ้เฮลิคอปเตอร์เครื่องบินบ่ลูกเครื่องบินคำใหญ่
M
โอ้ airplane บ่ลูก
Ja.
โอ้ สี อะไรลูก เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วเสร็จแล้วฟินิชนี่ค่ะพี่น้อง ผักบุ้งของเราค่ะที่แม่น้อยชำมื้อนั้น เพิ่นแตกยอดออกให้ ได้ขยายพันธุ์ได้กินละค่ะ กินเนี่ยบ่ได้กินหลายแล้วค่ะกินเอาใส่ ต้มมาม่านะคะ ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะเด้อ เอาเพิ่นแช่น้ำ แล้วเอามาเสียบดินไว้แบบนี้ค่ะเอาไว้ถ้ากิน ยามที่บ่มีนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะที่เข้ามาชมมาติดตามมากกดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยคลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ อะไรล่ะลูก พนักงานฉีดน้ำ <laughs> พนักงานฉีดน้ำค่ะ